ก็จริงๆแล้วมันเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายนะครับผมเข้าใจว่าในช่วงที่มันจำเป็นจะต้องปิดกองทุนเข้ามาแล้วก็ สิ่งที่เกิดมันก็คงยังสดใหม่ทำให้หลายๆคนก็ หลีกหนีจากกองทุนตราสารหนี้ไปแต่ถ้ามองนะครับคือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในอดีตเนี่ยก็คือว่ามันเกิดความผันผวนขึ้นเนื่องจากว่าอันแรกก็คือว่าสภาพคล่องมันหายไปอันที่สองคือการถ่างกว้างขึ้นของ
ค่ะ
corporate spread ที่มากขึ้นนะครับหมายถึงว่าความเสี่ยงของ corporate มากขึ้นผลตอบแทนมันก็ควรสูงขึ้นพอผลตอบแทนที่สูงขึ้นมันก็ไปกระทบให้เกิดผลเชิงลบกับNAV ของกองทุนแต่ถ้าเรามองในช่วงนี้นะครับก็คือว่าตลาดเนี่ยเข้าสู่สมดุลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับและตัว corporate spread เองเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะถ่างมากเกินไปอยู่สักหน่อยอย่างที่เกิดขึ้นก็คือว่าสภาพคล่องมันน้อยมันก็เลยทำให้คนรู้สึกว่าไม่อยากจะลงทุนในไอ้ตัวตราสารหนี้ดีๆเท่าไหร่ นะครับอันนั้นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ตอนนี้เนี่ยถ้าถามผมว่าเริ่มควรจะต้องเข้ามาพิจารณาการลงทุนหรือเปล่าผมก็คิดว่าควรจะเริ่มพิจารณานะครับแต่คราวนี้การที่พิจารณาเนี่ยผมคิดว่ามันมีอยู่ สามส่วนด้วยกันที่เราจะต้องเข้าใจเรื่องของตราสารหนี้
ค่ะ
อันแรกก็คือตราสารหนี้ภาครัฐบาลนะครับตอนนี้ตราสารหนี้ภาครัฐบาลเราจะสังเกตว่าก็คือล้อไปตาม
อืม
นโยบายของอัตราดอกเบี้ยทั่วโลกก็คือลดลงนะครับหมายความว่าการลงทุนในตราสารหนี้ภาครัฐเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้สร้างผลกำไรนะครับมันก็คงจะไปตอบรับกับในแง่ของการบริหารสภาพคล่องซะมากกว่าคราวนี้เข้ามาเรื่องของ ตราสารหนี้ที่มี corporate หรือตราสารหนี้ภาคเอกชนนะครับผมคิดว่าจังหวะนี้เนี่ยเนื่องจากตลาดกำลังเข้าสู่สมดุลมากขึ้นเรื่อยๆและผมก็คาดว่าใน
ค่ะ
quarter 3ของปีนี้นะครับมันก็น่าจะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผมคิดว่าก็เริ่มที่จะ มองเข้ามาในแง่ของตราสารหนี้ภาคเอกชนอาจจะเป็นกองที่มีการผสมระหว่างตราสารหนี้ภาครัฐและภาคเอกชนเข้าไปในระดับหนึ่งก็เด้งได้ครับเพราะอย่างที่เมื่อกี้ที่เรียนไปคือ corporate spread เนี่ยเนื่องจากสภาพคล่องมันหายไปมากแล้วคนก็ไปลงทุนในตราสารทุนค่อนข้างเยอะนะครับมันก็เลยทำให้ตรงนี้เนี่ยมันก็มีผลตอบแทนที่น่าสนใจในระดับหนึ่งกัน
อืม
เพราะว่าถ้าผลตอบแทนเนี่ย corporate spread มันลดลงมาเนี่ยนะครับหมายถึงว่าคนที่เข้าไปซื้อหรือเข้าไปลงทุนก่อนเนี่ยก็ได้เปรียบเพราะซื้อของได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ อันที่3เนี่ยก็คือ ตราสารหนี้ที่เรียกว่า high yield junk bond พวกนี้นะครับผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นความเสี่ยงปกติแล้วก็โอกาสที่มันจะ ผิดนัดชำระหนี้เนี่ยก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นการลงทุนตรงเรื่องของ
ค่ะ
กองที่เป็นลักษณะเป็น high yield อะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าการมองเนี่ยก็ควรจะมองในลักษณะที่เป็น เป็นคล้ายๆตราสารทุนมากกว่าแต่ถ้าเราไม่มีความเข้าใจจริงๆผมคิดว่ายังไม่อยากจะให้เริ่มเข้าไปมากเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็คงจะเป็นมุมมองโดยรวมทั้งหมดถามว่าเริ่มลงได้ไหมผมคิดว่าเริ่มลงได้แล้วถ้าเราไปดูผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันนี้นะครับผมว่ากองทุนตราสารหนี้หลายๆกองก็ไม่ได้ขาดทุนนะครับเพียงแต่ว่า
จริงค่ะ
มันแกว่งแล้ว ระหว่างทางแล้วเราก็เลยกังวลว่าเอ้ยถือไปแล้วบวกกับข่าวที่เข้ามาไม่ว่าตราสารนั่นนี่ที่เกิดมีปัญหาก็เลยทำให้เกิดความตื่นตระหนกขึ้นนะครับก็เป็นมุมมองของผมที่อยากจะแชร์ครับ
ขอบคุณมุมมองจากทางคุณวสินทร์นะคะแต่อีกท่านหนึ่งที่อยากรู้เหมือนกันค่ะเป็นอีกมุมมองที่อาจจะมองจากภาพรวมของตลาดด้วยมุมมองของทางพี่แบงค์นะคะถ้ามองตอนนี้เองเลยกองทุนตราสารหนี้เนี่ยน่ากลัวหรือว่าน่าเก็บกว่ากันคะ
ครับผมยังไงตราสารหนี้ก็คงยังจำเป็นต้องมีในพอร์ตการลงทุนนะครับแต่ว่าในช่วงสภาวะที่เศรษฐกิจแล้วก็ มันมีปัญหาในช่วงวิกฤตโควิดแล้วเรากำลังจะเจอ new norm ไปอีกสักระยะหนึ่งเลยจนกว่าจะเจอวัคซีนแล้วเจอวัคซีนเราก็ไม่รู้นะครับว่าไวรัสมันจะกลายพันธุ์หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ก็คงต้องดูกันต่อไปแต่ว่า
จริง
พอมันเจอ new norm ของการเดินทางทางฝั่งนโยบายการเงินและนโยบายการคลังเนี่ยปริมาณเงินที่มันเพิ่มขึ้นมาจากการอัดฉีดเข้ามาเนี่ยมันทำให้ correlation หรือความสัมพันธ์ของตัวประเภทสินทรัพย์แต่ละประเภทเนี่ยคือ มันไปในทางเดียวกันทั้งหมดเราจะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นก็วิ่งทองก็วิ่ง
ใช่ค่ะ
นะครับตราสารหนี้ก็วิ่งไอตอนที่ตราสารหนี้ตอนที่หุ้นลงตราสารหนี้ก็ลงทองก็ลงด้วยอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้เราเริ่มไม่แน่ใจและลังเลว่าเราควรจะกระจาย ความเสี่ยงหรือว่าทำ
แบบไหน
asset allocation หรือเปล่าแต่ว่า
ใช่
มุมนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าเรากำลังจะเจอวิกฤตซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะกินระยะเวลานานขนาดไหนเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไป playbook เล่มใหม่ว่าหลังจากนี้ไปไม่ต้องกระจายความเสี่ยงอะไรแล้วกัน
อืม
หุ้นก็เข้าหมดเลยมันนี่มาเก็ตเวลาถ้าไม่อยากได้ก็ถือมันนี่มาเก็ตอย่างเดียวก็ผมคิดว่าอย่าไปทางนั้นนะครับเพราะว่า ยังไงแล้วในตลอดระยะเวลาที่มันเกิดไอตัว capital market หรือตลาดทุนที่ผ่านมาเนี่ยยังไงเราก็เห็นแล้วว่าสถิติในข้อมูลในอดีตแล้วก็ playbook เล่มเก่าเรื่อง fundamental เรื่อง valuation นะครับเรื่องการเคลื่อนไหวของทิศทางตลาดผมคิดว่าระยะยาวมันก็ยังน่าจะเป็นเช่นนั้นอยู่นะครับแต่ว่าผมขอพาไปดูก่อนที่จะตอบคำถามว่าตราสารหนี้ถ้าจะถืออะไรเนี่ยผมขอพาไปดูสักประมาณ 2-3 สไลด์นะครับเริ่มที่สไลด์แรกเนี่ยผมอยากให้ดูถอยออกมากว้างๆก่อนนะครับก็คือ
ค่ะ
อันนี้ผมทีมของ Finnomena เนี่ยไปเอารูปตัว Google Mobility นะครับซึ่งซอสเข้ามาจาก Google Analytics นะครับ อันนี้อย่างที่เรารู้กันคือตัว มือถือทั้ง Android และ iOS ตอนนี้เขาทั้งดักฟังแล้วก็ดักจับแล้วก็ดูทุกกิจกรรมทางในการใช้ชีวิตของเรานะครับก็ไอตัว Google Mobility เนี่ยก็เอาไปลองดูครับว่าในช่วงตั้งแต่เดือนกุมภาคือก่อนวิกฤตโควิดนะที่ประเทศทางฝั่งยุโรปอเมริกาหรือทางฝั่งเราเนี่ยจะมีการล็อกดาวน์จนถึงปัจจุบันเนี้ยล่าสุดจนถึงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มันคนเนี่ยเดินทางหรือ move เคลื่อนย้ายไปไหนบ้างก็จะเห็นว่าเส้นสีเขียวนะครับก็คือ residential ก็คือว่าคนอยู่บ้านเนี่ยคือมันก็ขยับขึ้นมาแถวๆประมาณ
อืม
20% ก็สาเหตุก็คือเรื่อง work from home นะครับอันนี้เราเห็นชัดเจนแล้วมันก็ค่อยๆลดลงซึ่งก็ไปไหนคือลดลงเนี่ยก็จะเห็นว่าในหมวดอื่นนะครับพวก
ใช่ค่ะ
retail grocery pharma คืออย่างยาเนี่ยก็คือพุ่งขึ้นมาค่อนข้างชัดคือแค่ไอนิดเดียวก็กลัวแล้วว่าตัวเองเป็นอะไรหรือเปล่าเข้าร้านยาดีกว่าจะไปหาหมอที่โรงพยาบาลก็กลัวไปเอาเชื้อมาอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่อีกอันนึงที่เห็นชัดคือไอตัวกราฟเส้นสีเทาฮะ
จริงค่ะ
แต่ก็จะเห็นว่าอันนั้นคือ park ก็คือสวนสาธารณะคือมันอยากออกจากบ้านแหละแต่ออกไปไหนที่มัน safe หน่อยก็คือออกไปวิ่งที่สวนหย่อมเพราะว่ามันเป็น outdoor แล้วก็โอกาสติดเชื้อมันค่อนข้างต่ำนะครับ
ใช่อากาศไทย ใช่ค่ะ
แต่ว่าจะเห็นว่ามันมีแค่หมวด park หรือสวนสาธารณะเท่านั้นนะฮะที่มัน
พุ่ง
ฟื้นขึ้นมา มากกว่าตอนก่อนวิกฤตโควิด ในขณะที่หมวดที่เกี่ยวกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจมันเหมือนฟื้นขึ้นมาก็จริงแต่ว่าการฟื้นของมันมันก็ค่อยๆใช้ระยะเวลาเพราะฉะนั้นมันแปลว่าเราจะหวังว่าเศรษฐกิจมันจะกลับไปฟื้นไปสู่จุดเดิมมันคงไม่ง่ายแล้วก็ไอตัวโควิดที่ในช่วงที่ผ่านมาผมได้คุยกับลูกค้าหรือตัว Finnomena เองเนี่ยก็มีนโยบาย BCP ให้พนักงานเนี่ยในช่วงที่
อืม
ประเทศไทยเราเจอช่
ล็อกดาวน์
วงยากลำบากนะแล้วเราก็กลับไปอยู่บ้านกันเนี่ยก็คือ
ค่ะ
ผลปรากฏว่ามันก็มีบางฟังก์ชันใน Finnomena เองที่สามารถใช้ตัว work from home เป็น policy ได้ในระยะยาวอย่างเช่น
อืม
พนักงานกลุ่ม Tech Developer นะครับที่คนเขียนโปรแกรมเนี่ยงานที่เขาทำมันเป็นงานที่เป็น deep work คืออยู่คนเดียวแล้วนั่งอยู่หน้าคอมแล้วทำแล้วมันได้ประสิทธิภาพมากขึ้นแต่ว่างานที่เกี่ยวกับ marketing งานที่เกี่ยวกับลูกค้างานที่เกี่ยวกับเรื่อง investment ที่เราต้องประชุมกันเนี่ยผมคิดว่า งานที่ยังต้องติดต่อ contact กับคนเองเนี่ยมันการที่เราเห็นหน้ากันมันไม่ใช่แค่ภาษาเสียงเท่านั้น
ค่ะ
หรือว่าเรา มันรวมถึงอวัจนภาษาการมองสายตาอะไรพวกนี้มันเพิ่มความเข้าใจในการติดต่อสื่อสารกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะนั้นในมุมของผมคือ โลกหลัง New Normal โลกหลัง New Normal เนี่ยมันคงไม่ได้เป็นเทรนด์อินเทอร์เน็ตไปทั้งหมดมันคงเป็นแค่บางส่วนนั้นช่วงนี้เรายังไม่รู้ว่าอะไรที่มันเปลี่ยนไปขนาดไหนแต่มันต้องใช้เวลานะครับอันนี้คืออันนี้ตัวสไลด์แรกที่บอกว่ามันยัง จะบอกว่าเศรษฐกิจฟื้นเป็น V shape ตามตลาดหุ้นเนี่ยมันค่อนข้างชัดว่าไม่ใช่ ส่วนมันจะเป็น U shape ที่แบบ U shape แบบท้องสั้นแค่นี้หรือว่า U shape ท้องอ้วนๆอันเนี้ยเรายังไม่รู้
ท้องยาว ค่ะ
คราวนี้ตลาดเริ่มกังวลในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะว่าทางแบงก์ชาติเองนะครับแล้วก็ทาง IMF เองเนี่ย
IMF ค่ะ
เริ่มมีการปรับประมาณการ GDP ในไตรมาส 2 นี้ลงมานะครับก็ผมเชื่อว่าเหล่า Economist ทั้งหลายอยู่ตามบริษัทหลักทรัพย์นะครับแล้วก็ทำ ทั้งที่อยู่ทั้งเมืองนอกและในไทยเนี่ยอาจจะมีการปรับประมาณการตามด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องจับตานะครับ
ค่ะ
ให้ดูสไลด์ที่2นะครับสไลด์แรกคือกิจกรรมทางเศรษฐกิจมันยังดูฟื้นแต่เรายังไม่รู้ว่าฟื้นเร็วขนาดไหนตัวที่2เนี่ยมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยคือ เราจะเห็นว่ามันออกมาในจำนวนที่ค่อนข้างเยอะนะครับล่าสุดก็ Public Debt to GDP เนี่ยทุกคนก็ขยับสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมคิดว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยแท่งที่สูงที่สุดก็คือ
อืม
Public Debt to GDP ของประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งก็ทาง OECD เนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะไปถึงแถวๆประมาณสักเกือบ 300% ผมคิดว่าถ้าสถานการณ์โควิดยังยืดเยื้อซึ่งแน่นอนว่าทั้งโลกเราเนี่ยเราจะเจอโควิดไปจนกว่าจะเจอวัคซีนซึ่งแปลว่า6เดือนข้างหลังเนี่ยเรายังจะเจออยู่แต่ว่ามันไม่ได้เจอกับที่ประเทศไทยโดยตรงเพราะฉะนั้นการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยเรื่องนี้มันยังเป็นปัจจัยอยู่เพราะฉะนั้นคราวนี้กิจกรรมทางเศรษฐกิจที่มันหยุดอย่างนี้เราก็เลยเห็นว่าทิศทางของมาตรการทางการเงินและมาตรการทางการคลังนั้นก็เลยเข้ามามีส่วนมีบทบาทสำคัญในช่วงที่ทำให้ตลาดฟื้นขึ้นมาได้แล้วมันทำให้นักลงทุนเนี่ยกลับมามั่นใจได้ซึ่งอันนี้เป็นจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้ไอตัวกองทุนตราสารหนี้ทั้งหลายนะครับที่ปรับตัวลงมาในช่วงเดือนมีนาณตอนนั้นเนี่ยคือ มันฟื้นขึ้นมาได้เร็วถามว่ามันฟื้นขึ้นมาได้เร็วแล้วฟื้นขึ้นมาเป็น V shape สาเหตุเป็นเพราะอะไรเพราะว่า
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างตอนวิกฤตซับไพรม์ที่ทางเฟดเองอัดฉีดมาตรการตัว QE ออกมาเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งคือเครื่องมือมันเป็นเครื่องมือใหม่เฟดเองก็ไม่กล้าจะ implement กับตลาดไม่แน่ใจว่าตลาดคิดยังไงจนกระทั่งมันแบบ มันไม่ไหวแล้วมันเหลือสิ่งนี้แหละที่จะทำให้ ปัญหาวิกฤตมันน่าจะคลายได้นะครับเพราะนั้นการ react ต่อปัญหาที่เกิดขึ้นมันช้าแต่ว่าครั้งนี้ก็ต้องชมเหล่าธนาคารกลางนะครับแล้วก็จริงๆอย่างตลาดหลักทรัพย์ก็ต้องชมด้วยเหมือนกันอย่างมาตรการที่ห้าม short sell เนี่ยมันหยุดแรงขายได้จริงหรือมาตรการ
อา
QE Unlimited มาตรการเยียวยาทาง ภาคการคลังออกมาที่หลายๆคนก็มองถึงว่าประสิทธิภาพมันจะดีหรือเปล่ามันมีความเป็น helicopter money แต่ประเด็นของผมคือไปวิเคราะห์แล้วแบบว่าให้เม็ดเงินมันไปลงไปสู่ผู้ที่มีปัญหาอย่างแท้จริงจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ทัน นั้นก็เลยต้องใช้มาตรการวงเงินในขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับคราวนี้ถ้าปัญหาโควิดมันยืดเยื้อ แล้วเศรษฐกิจมันยังไม่หมุนต่อผมคิดว่าทุกประเทศในโลกนี้มันไม่มีทางเลือกนอกจากว่าต้องอัดฉีดและกระตุ้นด้วยมาตรการการเงินและการคลังขึ้นไปเพราะฉะนั้นเราก็จะเจอคำศัพท์ที่เรียกว่า Japanization คือทุกประเทศเนี่ยจะมีขนาดตัว debt to GDP เนี่ยวิ่งเข้าใกล้สิ่งที่ญี่ปุ่นเป็นมาตลอดตั้งแต่ lost decade ก็คือตั้งแต่ยุคปี 80 ขึ้นมานั้นอันนี้มุมอย่างเงี้ยมันก็แปลให้เห็นว่าตัวภาครัฐบาลเองนะครับธนาคารกลางเองยังเห็นความเสี่ยงของเศรษฐกิจอยู่ตรงหน้า นั้นพอมันเห็นอย่างนี้แล้วเราจะบู๊หุ้นจริงๆเหรอมันก็ต้องกลับมาถามตัวเองบางคนก็บอกว่ายังไงมันก็ผ่านอาจถือได้แต่ถือได้แล้วในระดับความผันผวนที่แบบลบ 30% บวก 40% ได้ทุกวันอย่างเงี้ยได้ทุกแบบว่าภายในเดือน2เดือนอย่างเงี้ยเรารับได้จริงหรือไม่เพราะนั้นในมุมนี้ก็แสดงให้เห็นว่าตราสารหนี้นะครับยังไงก็ควรจะชำเลืองมองไว้บ้างนะครับ ไปสไลด์ที่3นะครับไปสไลด์ที่3เนี่ย ตัวที่มันเป็นตัวที่สำคัญอีกมุมหนึ่งนะครับว่าเป็น key ที่นักลงทุนชอบคุยแล้วก็ถามเข้ามาในเพจของผมเยอะเหมือนกันว่าปริมาณที่ใน เฟดและธนาคารกลางหลักๆเนี่ยอัดฉีดเงินเข้ามาเพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
supply ที่เพิ่มขึ้นเงินที่เพิ่มขึ้น มันแปลว่ามันจะเกิดเงินเฟ้อหรือ hyperinflation หรือเปล่านะครับสิ่งที่เจอก็คือว่าการที่เฟดอัดเงินเข้ามาหรือว่าการที่มาบอกว่าออกเป็น bond guarantee นะครับหรือว่าเอาเงินที่เพิ่งจะเอามาซื้อใน ไอตัว corporate bond ผ่าน ETF แล้วก็เพิ่งจะเปลี่ยน มาเป็นซื้อตัว corporate bond ผ่านทางเป็น direct เลยก็คือไปซื้อรายตัวเลยเนี่ย มันไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจเงินของเศรษฐกิจมันหมุนขนาดนั้นคือมันไปเพิ่ม
อ๋อ
เขาเรียกว่า monetary base มันไปเพิ่มฐานเงินมันไปคล้ายๆกับว่าไปเพิ่มเงินฉุกเฉินเผื่อกรณีที่มันมีปัญหา แต่ว่าเงินที่คนออกไปจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมันคือเงินในกระเป๋าพวกเรากันเองทุกคนเนี่ยครับเรากลายเป็นว่าอย่างมาตรการเยียวยา
โอ้
5,000 บาทอ่ะผมสมมุติว่าผมตกงานนะตอนก่อนผมตกงานผมได้เงิน 12,000 ผมได้มา 5,000 บาทผมก็ถ้าผมใช้ทั้งหมดผมก็ไม่ได้ใช้ทั้งหมดเหมือนผมก็ไม่ได้ใช้ในปริมาณเท่ากับตอนที่ผมตกงานถูกไหมฮะ
ค่ะ จริงค่ะ
แต่คราวที่ผมตกงานอยู่ถามว่า 5,000 บาทผมจะใช้ทั้งหมดจริงหรือเปล่าผมก็คงต้องออม
ใช่
นั้นการหมุนของเงินในระบบเศรษฐกิจวันนี้มันชัดเจนว่ามันหมุนน้อยลง
อืม
นั้นสิ่งที่ภาพที่ทาง FINNOMENA เราคิดว่าเรากำลังจะเจอคือเราไม่ได้กำลังจะเจอ hyperinflation จากปริมาณเงินที่เยอะมากขึ้นเรากำลังจะเข้าสู่ยุคที่เกิด deflation คือเงินฝืด
อ๋อ
นั้นพอมันเป็นเงินฝืดมันแปลว่าเฟดเนี่ยอัดฉีดเท่าไหร่ไม่ต้องไปกลัว hyperinflation นะเพราะนั้นนโยบายที่เฟดอัดฉีด QE และไอ้ธนาคารกลางอื่นๆทำอยู่ตอนนี้ มันก็เลยเป็นมุมที่ว่าเขาคงไม่ลังเลหรอกถ้าเศรษฐกิจมันมีทิศทางว่าจะแย่ลงเขาคงอัดเพิ่มเติมขึ้นไปนะครับคล้ายๆกับเป็น
อืม ค่ะ
downside protection ให้ตลาดนิดๆซึ่งจุดนี้ไม่ค่อยดีนะครับคือมันไม่ตีกับตลาดหุ้นตรงที่ว่าคนก็รู้สึกว่าอ้าวก็ถ้าตลาดลงมาเห็นเศรษฐกิจมันจะแย่เดี๋ยวก็คงมีกรรมการเนี่ยลงมาเตะเป็นผู้เล่นเป่าจุดโทษแล้วยิงให้เอง
ใช่ อืม
คือถ้าเป็นอย่างนี้คือตลาดมันเริ่มจะไม่ตอบรับกับความเสี่ยงที่แท้จริงซึ่งอย่างที่เราเห็นคือหุ้นที่ผ่านมาก็วิ่งขึ้นมาได้จน PE แพงในรอบ 10-20 ปีที่ผ่านมา
อืม ใช่
ก็เพราะมุมนี้นะครับไปที่ตัวสุดท้ายครับอันนี้ชัดเจนนะครับเมื่อกี้พี่วสินทร์พูดไปด้วยเหมือนกันว่าสิ่งที่เฟดทำอยู่ตอนนี้อย่างหนึ่งก็คือว่า เราจะเห็นว่าไอ้ตัวกราฟเส้นสีน้ำเงินสีฟ้านะครับคือตัว S&P 500 คือตัวดัชนีหุ้นอเมริกา เส้นสีขาวคือตัว Barclays Aggregate OAS ถามว่าคืออะไรก็คือตัว spread ของตัวหุ้นกู้เอกชนเทียบกับตัวพันธบัตรตราสารหนี้นะครับ ตัวพันธบัตรหรือตราสารหนี้ภาครัฐพวกนี้ก็จะเห็นว่าพอมันเอามาเป็น invert คือถ้าเส้นกราฟสีขาวเนี่ยมันลงมาคือคนไม่แน่ใจว่าจะเกิดปัญหาสภาพคล่องหรือว่าบริษัทจะเจ๊งหรือเปล่าเขาก็ขายหนีตัวตราสารหนี้ทำให้ spread มันกว้างคือดอกเบี้ยมันก็พุ่งขึ้นสูงไปเรื่อยๆวันที่ตรง spread มันสูงมากๆถ้าเป็นกราฟ invert นะครับก็คือจุดที่ต่ำสุดมากๆคือวันที่มันเกิดวิกฤตนะครับว่าโอ้โหไม่ไหวแล้วทุกทั้งโลกเขากลัวกันหมดแล้วว่าเฮ้ยโลกมีปัญหาแล้ววันนั้นคือวันที่เฟดก็ประกาศอัดตัว unlimited QE หรือเราเรียกว่า QE infinity QE infinity แล้วแต่ณตอนนั้นนะครับพออัดเข้าไปตอนนั้นปุ๊บ
ค่ะ
credit spread แคบลงทันทีคือตลาดเริ่มมั่นใจว่าอ๋อเฟดเข้ามาการันตีแล้วสภาพคล่องน่าจะพอมี พอ credit spread แคบลงปุ๊บตลาดหุ้นดีกลับด้วยนะครับ
จริง
แล้วเฟดก็บอกว่าเริ่มซื้อ ETF ในตราสารหนี้ตอนวันที่ 12 พฤษภาตือนดีดขึ้นมาอีกทีหนึ่งตอนนั้นตัว
อ ม
S&P 500 แตะอยู่แถวประมาณถ้าแนวเทคนิคก็คือเส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน พออัดเข้าไปปุ๊บ credit spread ลดลงไปอีกตลาดหุ้นวิ่งขึ้นต่อนะครับพอตลาดหุ้นสหรัฐตอนวันที่ 11 เดือนมิถุนาคือเดือนนี้ครับที่ผ่านมาเนี้ยตัวเลขไอตัว ผู้ติดเชื้อโควิด -19 เนี้ยพุ่งขึ้นสูงขึ้นมาทะลุไอตัว downtrend line เนี่ยขึ้นมาตลาดกลัวว่าเฮ้ย second wave จะเกิดขึ้นหรือเปล่า พอลงมาปุ๊บ credit spread ถ่างปุ๊บเฟดบอกเลยครับบอกว่าไอ้วงเงินที่จะซื้อ ETF เนี่ยขอไม่ซื้อผ่าน ETF แล้วเข้าไปซื้อหุ้นกู้โดยตรง
ใช่
ออกเข้าไปซื้อหุ้นกู้โดยตรงปุ๊บ credit spread แคบลงไปตลาดหุ้นดีต่อ จะเห็นว่ากลไกของตลาดถ้าเราดูจริงๆในช่วงเดือน
อืม
2 เดือนที่ผ่านมา การ move ของตลาดทั้งตราสารหนี้และตัวตลาดหุ้นมันมาจากเฟด ซึ่งผมคิดว่าความสัมพันธ์นี้เรายังไม่รู้นะว่ามันจะอยู่ยาวขนาดไหน แต่ว่ามันพอเห็นแล้วว่า เฟด น่าจะพยายามทำอยู่อย่างหนึ่งคือควบคุม credit spread ไม่ให้ถ่างมากเกินไป เพราะถ้า credit spread ถ่างมากเกินไป ต้นทุนการเงินหรือ cost of funding ของเราบริษัทเอกชนจะมีปัญหา และถ้ามีปัญหาจะกลายเป็น
ค่ะ
NPL NPL จะลามมาที่ธนาคาร ล่าสุดก็เลยเกิดลัทธิเอาอย่างนะครับ ยุโรปเนี่ยประกาศว่างดไม่ให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยเขาจ่ายปันผลปีนี้แล้วก็ไม่ให้ซื้อหุ้นคืน แบงก์ชาติเราเพิ่งทำไปเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้ว ล่าสุดเมื่อวานนี้เราก็เห็นข่าวแล้วแล้วก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ตลาดหุ้นอเมริกาลงด้วย ก็คือว่าแสดงให้เห็นว่าอะไรผู้กำหนดนโยบายพอมองเห็นตอนหน้าแล้วว่ามาตรการพักชำระหนี้มาตรการเยียวยาที่มีอยู่ตอนนี้3เดือน 6 เดือน ถ้าปล่อยออกไปปุ๊บถ้าปลดล็อกออกมาเขายังไม่แน่ใจกันว่าสุดท้ายแล้วตลาดเนี่ยมันยังไงคือคนที่แบบอีก 6 เดือนข้างหน้า คนที่ถูกพักชำระหนี้ยังไม่เป็น NPL นะ แล้วพอปลดล็อกปุ๊บเขาจะกลับมาจ่ายดอกได้จริงหรือไม่ มาตรการต้อง delay หรือว่าต้อง cover ต้องขยายระยะเวลาหรือเปล่านะครับ อันนี้เพราะนั้น 3 ภาพที่ให้เห็นนี่ก็จะให้เห็นว่า 1 กิจกรรมยังไม่ฟื้น 2 แต่เฟดอัดฉีดต่อเนื่อง ซึ่งการที่เฟดอัดฉีดต่อเนื่องนะครับ
อืม
ดีกับตลาดหุ้น แล้วก็ดีกับตลาดตราสารหนี้ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา
อืม
แต่ว่าความสัมพันธ์ที่เราเห็นอยู่ณตอนนี้เรายังไม่รู้ว่ามันจะ ไปได้ยาวขนาดไหน เพราะฉะนั้นในมุมของผมก็ผมคิดว่าพอเป็นอย่างเงี้ย เราชอบหุ้นแหละเราอยากลงทุนหุ้นเพราะว่า uptrend มันค่อนข้างชัดในเดือน 2 เดือนที่ผ่านมา แต่ก็ต้องปฏิเสธไม่ได้ว่ามัน valuation มันแพงเพราะนั้นเพื่อคุมความเสี่ยงและเขาเรียกว่าเพื่อควบคุมสภาวะจิตใจตัวเองนะผมคิดว่าการถือตราสารหนี้ไว้ในพอร์ตก็น่าสนใจ
จริง
ซึ่งตราสารหนี้ทาง FINNOMENA เนี่ยที่แนะนำเราคิดว่าตราสารหนี้ที่มันตอบโจทย์ในการกระจายความเสี่ยงณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นตราสารหนี้ที่อยู่ในโลกมากกว่า ซึ่งกองที่เราแนะนำก็อาจจะเป็นตราสารหนี้ที่โฟกัสหรือว่า target อยู่ใน ทางฝั่งอเมริกา เยอะหน่อย จริงๆพวก global bond ทั้งหลายเนี่ยมันจะอยู่ในอเมริกาค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับส่วนตราสารหนี้ภายในประเทศเนี่ยตอนนี้เรายังเห็นคือตลาดอาจจะผิดหวังเล็กๆที่ตัวธนาคารแบงก์ชาติของเราออกมาปรับประมาณการเศรษฐกิจลงแต่ก็บอกว่าขอคงดอกเบี้ยไว้ตรงนี้
ค่ะ
ขอเก็บกระสุนไว้ก่อนจริงๆแล้วถ้าดูจากตลาดเนี่ยตลาดค่อนข้างหวังว่าแบงก์ชาติอาจจะลดดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นใครที่หวังเชื่อว่า ในอีก6เดือนข้างหน้าแบงก์ชาติอาจจะลดดอกเบี้ยก็อาจจะค่อยๆทยอยเข้าตราสารหนี้ไทยในตอนนี้ได้